สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค แปด เนล เริ่มต้นกันที่เลือกคนที่มีใจดีกว่าครับมหากาพย์เฟรงกี้ เดยองนั้นลากยาวมาถึงสองเดือนแล้วนะครับนับตั้งแต่มีข่าวช่วงปลายซีซั่นล่าสุดหากนับเวลาแบบสื่อต่างประเทศก็ร่วมๆสิบสัปดาห์เป็นอย่างน้อยแล้วนะครับที่มีข่าวเจรจาเพื่อคว้ากองกลางชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้มาเล่นที่ปีศาจแดงครับแต่ทุกอย่างครับไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดยังติดในส่วนตัวของนักเตะครับจากการเจรจาที่ ยืดยื้อสุดในเรื่องของค่าตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสนอแบบนี้ครับแต่ทางบาร์เซโลนาอยากได้แบบนั้นทำให้การหารือใช้เวลานานกว่าที่คิด แต่พอทั้งสองทีมตกลงตัวเลขกันได้มาติดดันเรื่องของขั้นตอนตกลงกับเดยองครับอย่างที่หลายคนทราบกันว่าเดยองนั้นไม่ได้มีความต้องการย้ายออกจากคัมป์นูครับแต่อย่างใดใจทั้งใจมอบให้กับบาร์ซ่าและต้องการลงเล่นภายใต้ตราสโมสรที่ยอดเยี่ยม จากกาตาลันต่อไปครับ เอาเข้าจริงๆนะพวกเขาไม่ได้อยากปล่อยเฟรงกี้ เดยองออกจากทีมหากว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองทองครับต้องปรับสมดุลทางบัญชีค่าเหนื่อยนักเตะเราจึงได้เห็นรายงานข่าวที่ระบุว่ากองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ต้องการปักหลักลงเล่นในทีมคัมป์นูและที่สำคัญครับไม่ต้องการที่ให้เงินค่าแรงที่ ยังคงค้างจ่ายจากบาร์ซ่าศูนย์เปล่าไปครับผมคิดว่าประเด็นนี้นะครับน่าจะเป็นประเด็นหลักนะครับในการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยนะครับ หากมองในมุมมองของนักเตะครับคือเรื่องการรักษาสิทธิ์ของตนเองเงินที่พึงได้และสิ่งสโมสรค้างจ่ายตามที่เป็นข่าวครับซึ่งเป็นจำนวนเงินไม่น้อยโดยเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เฟรงกี้ เดยองนั้นไม่อยากย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ด้วยซ้ำครับไหนจะมีข่าวบอกว่าเดยองนะครับซื้อบ้านในเมืองที่ชื่อว่า เบสลานเบสครับพร้อมความต้องการปักหลักอาศัยในกาตาลันระยะยาวครับยิ่งทำให้การย้ายทีมแทบเป็นไปไม่ได้ยกเว้นเสียแต่ว่าจะโดนสโมสรบีบ ซึ่งทีมดังลาลิกาสเปนนั้นคงไม่ทำเช่นนั้นแน่นอนเนื่องจากว่ามันอาจจะบานปลายใหญ่โตกว่าที่คิดได้ครับและอย่าลืมนะครับว่าอาจจะโดนนักเตะทวงค่าแรงค้างจ่ายอยู่นะครับตามที่สื่อได้นำเสนอมาทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝั่งของปีศาจแดงนะครับว่าจะพยายามเดินหน้าล่าในส่วนของเดยองต่อไปหรือไม่ เพราะเท่าที่ดูแล้วนะครับนักเตะนั้นไม่มีใจย้ายมาร่วมทีมแต่อย่างใดครับมีเพียงแต่เอริกเทนฮากเท่านั้นที่อยากจะได้ตัวเหมือนอาการของคนที่แอบรักข้างเดียวนะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับบอร์ดบริหารและทีมเจรจาของสโมสรที่เข้าไปอธิบายให้นายใหญ่ของทีมว่าในเมื่อนักเตะไม่มีใจอยากมาร่วมทีมพวกเราหันไปหาเป้าอื่นดีกว่าหรือไม่ครับในการเสริมทีมตำแหน่งกองกลางถือเป็นพื้นที่สำคัญและจุดยุทธศาสตร์ของเทนฮากที่ต้องการนักเตะครองบอลเหนียวแน่นจ่ายบอลแม่นและเล่นในพื้นที่แคบได้ดีครับเข้ามาช่วยงาน เพราะเท่าที่มีตอนนี้นะครับยังไม่ตอบโจทย์ในจุดนั้นกรณีดังกล่าวเห็นได้จากการฝึกซ้อมในช่วงพรีซีซั่นรวมไปถึงการลงสนามตลอดสองเกมที่ผ่านมาเพราะมีทั้งเฟสและสกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่ใช่นักเตะที่ไว้วางใจได้หลายจังหวะที่จ่ายบอลพลาดจนโดนสวนกลับทำให้เทนฮากเองต้องมองหาแข้งตนเองที่หมายปองและมั่นใจว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการวางแผนการเล่นของตนเองเฟรงกี้เดยองคือคนคนนั้นครับในเมื่อนักเตะไม่มีใจครับการหาคนอื่นมาทดแทนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบอร์ดบริหารจะเจรจากับกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีนั้นอย่างไรชัดเจนว่าทีมงานหนุนหลังและพร้อมจะเจรจาดึงเป้าหมายที่เทนฮากต้องการแต่ในเมื่อปัจจัยต่างๆไม่เข้าทางแถมนักเตะไม่มีใจอยากเล่นให้แบบนี้หากเอามาร่วมทีมได้จริงก็ไม่ได้การันตีว่านักเตะคนนั้นจะเล่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือให้ใจให้กับทีมครับที่สำคัญอาจจะกลายเป็นเป้าหมายโจมตีได้ง่ายๆหากกรณีที่ทีมมีผลงานย่ำแย่ไม่ต่างจากการนำระเบิดมาวางติดตั้งในทีมหากผลงานดีก็คงไม่มีใครพูดถึงแต่ถ้าหากทีมนั้นเกิดฟอร์มตกหรือหลุดโค้งครับนักเตะคนนั้นก็จะกลายเป็นเป้าเล่นงานทันทีอย่างเลี่ยงไม่ได้ยิ่งสื่อในอังกฤษนะครับเป็นจอมเสี้ยมจอมแฉและกัดไม่ปล่อยคงไม่ทำให้ปีศาจแดงนั้นดูไม่จืดหากออกมาในกรณีที่เลวร้ายเช่นเดียวกันอยู่ที่บอร์ดบริหารซึ่งนำโดยริชาร์ดอาร์โนและก็จอห์นมอร์ท็อปครับต้องไปอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเช่นไรครับพยายามบอกกล่าวให้เทนฮากเข้าใจว่าทางฝั่งนักเตะคิดอย่างไรกับสโมสรครับเรื่องกล่าวไม่ใช่ว่าบอร์ดบริหารไม่ได้หนุนหลังกุนซือวัยห้าสิบสองปีทุกฝ่ายทำเต็มในข้อตกลงของบาร์ซ่าเพื่อขอซื้อเดยองแต่อย่างที่กล่าวไปหลายครั้งแล้วว่าทางนักเตะเองไม่ได้สนใจย้ายมาเล่นในปีศาจแดงครับบวกกับตอนนี้นะครับก็บินร่วมทีมอาซูกราน่าเพื่อเตรียมช่วงปรีซีซั่นจนทำให้การเจรจาหรือการดำเนินงานขั้นตอนต่อไปนั้นยากกว่าเดิมครับ หวังว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงจะอธิบายโน้มน้าวเทนฮากนั้นให้ล้มเลิกในตัวของเดยองและหันไปหารายอื่นแทนนะครับยิ่งปล่อยให้เวลาผ่านไปตลาดนักเตะก็ค่อยๆดำเนินไปถึงโค้งสุดท้ายและอย่าลืมว่าการเจรจาแต่ละครั้งของปีศาจแดงนั้นใช่ว่าจะสำเร็จปุ๊บทันทีเหมือนสโมสรอื่นๆยิ่งเสียเวลาใช่ว่าจะดีครับสู้เอาช่วงเวลาที่เหลือไปหานักเตะที่มีใจและพร้อมจะสู้เพื่อทีมจะดีกว่าครับ นี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ